ขึ้นก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงว่าทำไมคนเยอรมันถึงมีความรับผิดชอบที่ดีเนาะ อย่างแน่นอนเนาะการปลูกฝังนะคะ อันนี้เราก็จะ
ขึ้นก่อนค่ะ
มาเลี้ยงลูกแบบเยอรมันเนาะ ก็คือ อะไรที่พ่อเขาทำได้เนี่ยเขาจะสอนให้ลูกเขาทำเลยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เรียกว่าดีแล้วก็จะสามารถปลูกฝัง ให้การมีระเบียบความช่วยเหลือแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองได้
เออ
ในเบื้องต้นนะคะวันนี้
ลูกชายก็มา
ป๊าป๊าเขาก็มาสอน การซ่อมรถบำรุงรถ วันนี้นี่เราก็เรียกว่ามาเช็คล้อรถนะในการที่เราจะขับในช่วงหน้าหนาวนะบางทีมันก็อาจจะ เติมลมด้วยแล้วก็เช็คความ แน่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบไปเข้าศูนย์ตลอดนะเขาก็จะทำเองเนาะแล้วเขาก็จะสอนลูกว่ามันจะต้อง ทำอย่างไรบ้าง ในการที่จะขับขี่รถให้ปลอดภัยเนาะอันนี้ก็เป็นการแบบ แบบคนเยอรมันเนาะเขาจะจะให้ลูกเนี่ยทำด้วยตัวของเขาเองได้เพราะฉะนั้นทำไมแฟนของเราถึง
หืม ไม่ไหวแล้วค่ะลูกชาย
ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยที่เขาเอ่อจะสามารถทำเอง
มันมันเซ็ตแล้วค่ะ
ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็น ทำกับข้าวเนี่ยอยากจะบอกว่า เขาก็สอนเราให้ทำกับข้าวแบบเยอรมัน เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสอนลูกให้รู้จักช่วยพ่อทำงานอาบายถึงนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะบอกว่าใครที่ ได้แฟนที่แบบ ไม่เคยแต่งงานมาแล้วหรือแฟนที่เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยคุณก็ จะมีความโชคดีแบบนี้นะเพราะเขาจะ สามารถทำเองได้ทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียเราก็ต้อง เอ่อ ศึกษากันไปนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะให้เห็นตัวอย่างว่าการที่เขาใช้ชีวิตแบบนี้เนาะเขาเลี้ยงลูกแบบ
อันนี้ลูกชายก็ต้องทำ พ่อสอนแล้วลูกก็ต้องทำ
เยอรมันก็คือให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำงานเรื่องเรียนนะคุณครูที่โรงเรียนเขาก็บอกอยู่ว่าเธอไม่ต้องไป ช่วยลูกเยอะนะให้เขาทำการบ้านเองถูกผิดก็ เอาตามนั้นเลย เพราะว่าถ้าลูกเราทำอะไรก็ถูกหมดคุณครูเขาก็จะไม่ค่อยใส่ใจนะที่นี่ เขาจะบอกเราแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราก็ต้องมาคอยเช็คคอยดูนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีก
นี่ลูกชายก็เก่งมากเขาก็จะ ช่วยป๊าป๊าทำงานได้แล้วค่ะ
หนึ่งอย่างที่เราก็อยากจะมาแบ่งปันเนาะสำหรับใคร
ทำให้ล้อรถ
ที่มีวิธีการเลี้ยงลูกแบบไหนเนาะ
เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะขับ
สำหรับ เลี้ยงลูกในต่างประเทศเนาะมันก็จะแตกต่างที่เมืองไทยนะแล้วเราก็
ใช่แล้วก็ต้องเช็คอีกเพราะว่ามันจะ
ที่นี่เขาห้ามตีลูกนะ
เย็นแล้วก็มันจะลื่น
แต่จริงๆพ่อเขาก็บอกว่าตีได้ แต่จะบอกว่าพ่อเขาไม่เคยตีลูกเลยนอกจาก
เอ้าเสร็จแล้วเหรอ อืม
คุณแม่ คุณแม่ก็ไม่ตีนะ แต่ว่าเสียงดังไปถึงนู่น
ก็จะไปทำอีก ทำให้มันทั้งสี่ล้อเลยนะคะ
บางทีมันก็
ตรงไหนก่อนคะลูก
เรียกว่าอะไรนะ
โอ้
มีความอดทนยังไม่พอนะคุณแม่เนี่ย
ชายก็จะมาทำล้อข้างหน้าก่อนเนาะ
ความรักต้องอดทนนาน แล้วก็ การมีลูกต้องอดทนนานกว่านะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่
อืมดีมากค่ะ
เราควรที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะมาใช้ชีวิตนะไม่จำเป็นว่า
มีลูกชายก็จะดีอย่างนี้นะคะ เขาก็จะช่วยพ่อ ทำงานได้
จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะ ใช้ชีวิตใน ทุกๆประเทศใช้ชีวิตที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ ความอดทนก็ต้องมาอันดับแรก แล้วก็การ เรียกว่าสอนเนาะ ค่อยๆพูด ค่อยๆสอน แล้วก็ชีวิตในครอบครัวนี่เราต้อง
ไหวไหมคะคุณ ลูกชายก็
พูดคุยกันนะใครที่
เกือบจะไม่ไหว
เรียกว่า คุณแม่มือใหม่เนาะ แต่งงานใหม่ๆ หรือกำลังจะมาใช้ชีวิต ในต่างแดนเหมือนเรานะ ก็ ขออวยพรให้ทุกๆคนนะ จง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้เนาะ แล้วก็ให้กำลังใจ ตัวเองให้เยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่จะ มาแบ่งปันการใช้ชีวิต ชีวิตจริงในต่างแดนนะคะ ว่ามี กิจกรรมและการ สอนลูกหรืออะไรแบบไหน ยังไงบ้างนะ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อ้อและอีกอย่างหนึ่งเนาะ การที่เราจะเปลี่ยนล้อรถเนาะ บางที แฟนเขาอยากจะ เอ่อ เปลี่ยนล้อรถที่มันแบบ
เออ
ที่มันเหมือนทดล้อล้อเล็กหรืออะไรเงี้ยคุณนะ
Mistake
คุณจะมา
locker
เปลี่ยนล้อรถเลอะเทอะก็ไม่ได้นะ ต้องไป
เอ
แจ้งนะไม่งั้นคุณก็จะเอาล้อมาใส่แล้วก็รถเราก็จะวิ่งไม่ได้ซื้อมา
อ ต้องทั้งหมดเลยนะคะ
ซื้อมาสี่
ช่องนี้
สี่ข้าง พอใส่ปุ๊บ
ห้าช่อง
มันก็วิ่งไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไปทำเรื่อง เพื่อที่จะเอาล้อรถมาวิ่งทุกสิ่งทุกอย่างใน ในต่างแดนมันเป็นอะไรที่มันเป๊ะจริงๆนะ คุณจะมา เปลี่ยนล้อรถ เลอะเทอะไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็ต้อง ศึกษากันให้ดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมาก ก็ชมบรรยากาศแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ล้อสุดท้ายด้านนี้
สวัสดีค่ะ โอ้ เก่งมากค่ะ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยการเช็คสภาพรถเนาะ นี่ก็เป็นเราต้องเตรียมให้พร้อมนะ